สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษนันท์ สระแก้ว นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ วันนี้จะมาสรุปหัวข้อเกี่ยวกับการสรรหาคัดเลือกบุคลากร และการสื่อสารการประสานงานค่ะ สาเหตุของการสรรหาบุคลากรให้กับองค์กรนะคะ 1. ตำแหน่งงานเดิมว่างลง คือการเปิดโอกาสให้มีการเลื่อนตำแหน่งให้กับบุคคลภายในองค์กรก่อนค่ะ 2. เลื่อนหรือโยกย้ายตำแหน่งงาน คือบุคลากรได้มีการเลื่อนตำแหน่งหมุนเวียนหรือโยกย้ายงาน 3. มีการจัดตั้งองค์กรใหม่ค่ะ ความสำคัญของการสรรหาบุคลากรนะคะ 1. เกิดจากการที่มีการขยายกิจการหรือการติดตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ 2. เกิดจากการที่มีการลาออก โยกย้าย เกษียณอายุ จึงทำให้หน่วยงานขาดบุคลากรที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะ การสรรหาทรัพยากรบุคคลในยุคการเปลี่ยนแปลง 1. Social Media Recruiting เป็นการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งการสรรหาต้องมีการปรับตัวพอสมควร เพื่อให้โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในการทำงานค่ะ 2. Recruitment Marketing การตลาดเพื่อการสรรหาบุคลากร 3. Employee Branding การสร้างแบรนด์ขององค์กรให้เป็นที่น่าจดจำ การสรรหาและคัดเลือกบุคลากรจำเป็นต้องมีการติดต่อสื่อสารและการประสานงานกันค่ะ เพื่อการถ่ายทอดการทำงานและแนวทางในการปฏิบัติงาน ความสำคัญของการสื่อสารนะคะ มีดังนี้ 1. การสื่อสารมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันที่จะต้องใช้ในการสื่อสาร 2. การสื่อสารมีความสำคัญต่อการเป็นสังคม จะต้องใช้การสื่อสารเป็นพื้นฐานค่ะ 3. การสื่อสารมีความสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจค่ะ 4. การสื่อสารมีความสำคัญทางด้านการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจ เพื่อช่วยในการสัมพันธไมตรีและก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรค่ะ การสื่อสารเป็นกลยุทธ์หรือว่ากระบวนการนะคะ ที่เราสามารถนำมาเป็นเครื่องมือนำไปสู่ความเข้าใจกันในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็การทำงานร่วมกันค่ะ เพื่อที่จะทำให้การสื่อสาร และกระบวนการการประสานงานนั้นประสบความสำเร็จได้ อย่างเช่น เวลาที่เราไปสมัครงานหรือว่าสรรหาและคัดเลือกบุคลากร เราก็สามารถใช้การสื่อสารนี้มาเป็นเครื่องมือในการทำงานได้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องการสรรหาคัดเลือกบุคลากร และการสื่อสารการประสานงานค่ะ หวังว่าความรู้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ